ปัญหาของที่ดินเนี่ยมีอยู่ในที่ดินทุกประเภทที่เป็นที่ดินของรัฐนะครับ ในระเบียบสำนักนายกเนี่ยให้หมายถึง ที่ดินทุกประเภทที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ฉะนั้นมันก็ตั้งแต่ที่ สาธารณะทั้งหลายแหล่นะครับรวมทั้งที่ราชพัสดุก็อยู่ในคำจำกัดความอันนี้ นั่นรวมถึงที่ป่าไม้ นะครับ หรือที่ที่สงวนห่วงห้ามอะไรต่ออะไรของรัฐนะครับที่ประกาศสงวนห่วงห้ามเอาไว้ด้วย กรณีคนไปอยู่เนี่ยนะครับมันก็มีอยู่ว่า ต้องเป็นคนที่ อยู่มาก่อน นะครับไม่ใช่นึกวันนี้แล้วไปบุกวันนี้จะได้สิทธิตามโฉนดชุมชนนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้นะครับ
ในกฎเกณฑ์นี้ในกฎเกณฑ์นี้ต้องอยู่มาก่อนกี่ปีนะครับ
ไม่น้อยกว่า 3 ปีครับ
ไม่ใช่วันนี้พอได้ยินอย่างนี้แล้วผมรวมตัวกันเลยไปลุยสักที่หนึ่งเลยเนี่ย
ไปบุก ไปเลย
ครับ
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่
ไม่ได้ครับ
3ปีก่อนกฎเกณฑ์นี้ออก
ได้ครับ ใช่ครับ
กฎเกณฑ์นี้ออกเมื่อไหร่ครับ
กฎเกณฑ์นี้ออกเมื่อ
วันที่ 11 มิถุนาประกาศใน
มิถุนายน
ที่ผ่านมานี้
ราชกิจจานุเบกษา
อ๋อครับ
ครับฉะนั้น 12 มิถุนาเนี่ยก็เป็นวันเริ่มต้นนับย้อนหลังกลับไป 3 ปี
ตกลงชุมชนนั้นต้องอยู่มาก่อน 12 มิถุนา 50 ถูกไหมครับถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยจะพอได้สิทธิ์เบื้องต้นละ
ครับ เราๆนั้น ครับ
แล้วก็ต้องมีการสอบอะไรกันต่อครับทีนี้
ก็คงหมายถึงว่าชุมชนที่จะมาสมัครเนี่ยนะครับต้องมีคุณสมบัติ
ครับ
เรื่องคุณสมบัตินี่ก็คงต้องดูหลายอย่างนะครับในแง่ของความเข้มแข็งการวางกฎระเบียบของชุมชนเองหรือการรวมตัวกันมีกรรมการมี การดูแลซึ่งประวัติเหล่านี้เราคงสอบกลับไปได้นะครับและจะมีกรรมการหรืออนุกรรมการเนี่ยลงไปดู ว่า
นั่นไม่ใช่หมายความว่าเป็นกลุ่มบุคคลเฉยๆก็เรียกว่าชุมชนแต่จะต้องดูความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันในชุมชนและสามารถ
ครับ
ปกครองหรือสามารถที่จะมีตัวแทนในการทำงานได้
ถูกต้องครับ
ถึงเรียกว่าเป็นชุมชนต้องมีกิจกรรมร่วมพูดง่ายๆไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าอยากจะได้ที่ดินก็เลยรวมตัวกันเดี๋ยวผมจะไปประกาศไปสัก100แล้วก็มาอย่างนี้ไม่ได้
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ไม่ได้ครับ
อ๋อต้องพิสูจน์ว่าเป็นชุมชนจริงๆ
ครับ ครับ ต้องมีหลักฐานยืนยันพอสมควรนะครับที่จะให้เชื่อได้ว่าชุมชนนี้สามารถที่จะปกครองดูแลที่ดินต่อไปได้เพราะว่าไอ้เรื่องนี้สำคัญกว่าการได้สิทธิ์ในที่ดินอีกนะครับพอได้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยถ้ารักษาดูแลไม่ได้ก็เสียสิทธิ์อยู่ดีนะครับ
ทีนี้อาจารย์ครับผมก็เคยศึกษา ที่ชาวบ้านไปอยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกว่าป่าสงวน แต่ชุมชนเนี่ยอยู่มานานก่อนกฎหมายป่าสงวนจะมา แล้ววันดีคืนดีกรมป่าไม้ก็ไปขีดวงปุ๊บ กลายเป็นชาวบ้านบุกรุกที่ป่าสงวนและชุมชนอยู่มาเป็นร้อยปีก็มีมากกว่านั้นก็มี
ครับ
อันนี้เนี่ยมีสิทธิ์ไหมแบบนี้
จริงๆแล้วชุมชนประเภทนี้นะครับทำได้2วิธี วิธีแรกก็คือ ขอใช้สิทธิ์โต้แย้งกับรัฐ นะครับโต้แย้งเลยบอกว่าผมอยู่มาก่อน อันนั้นรัฐก็มีกระบวนการในการพิสูจน์สิทธิ์นะครับ
กฎหมายมาทับที่ผมไม่ใช่ผมไปทับที่กฎหมายอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐนะครับที่ตั้งขึ้นมา ในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคก็มีระดับจังหวัด ถ้าชุมชนประเภทนี้เขาก็ไม่ยอมรับสิทธิของรัฐใช่ไหมครับเขาก็จะ
โต้แย้งสิทธิ์
ครับโต้แย้งสิทธิ์
อันนี้ทำได้
แล้วก็พิสูจน์กันนะครับถึงที่สุดแล้วก็ไปศาล
นั่น โอเคนั่นไปทางที่หนึ่ง
นะครับอันนี้เป็นทางที่หนึ่ง
คือพิสูจน์ว่าเขาอยู่มาก่อนกฎหมายประกาศ
ถูกต้องครับ
มากฎหมายมาประกาศทับที่เขา
ครับ
เขาโต้แย้งสิทธิ์ไปถึงศาล
ครับ
แล้วก็จบกันที่นั่น
ครับ
ทางที่สองครับ
ทางที่สองก็คือชุมชนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยยังไงก็หลักฐานอ่อนสู้รัฐไม่ได้แน่นะครับอาจจะมาที่หลังหรืออาจจะไม่มีหลักฐานเอกสารใดๆครับหรืออาจจะมีแค่คนสองคนแต่ว่ามาทั้งชุมชนอย่างเงี้ยมันไม่มีทางได้อยู่แล้วนะครับเพราะเหตุว่าก็ได้รายสองราย
ในการโต้แย้ง ครับ
ก็สู้รวมตัวกันเป็นชุมชนแล้วมาขอสมัครขอรับสิทธิตามโฉนดชุมชนดีกว่าอะไรทำนองนี้เป็นต้น
พูดง่ายๆว่ามีโอกาสที่จะได้โฉนดชุมชนแบบนี้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ด้วย
ครับ
และอยู่มานาน
ครับ
มีโอกาสเลย
มีโอกาสครับ
แล้ว พระราชบัญญัติป่าสงวนเนี่ย มันบอกว่าตรงนั้นมันเป็นที่ป่าสงวนเนี่ยมันต้องกันออกไหมหรือมันต้องทำยังไง
วิธีการคงจะเป็นอย่างนี้ครับ คือ กรรมการประสานงานโฉนดชุมชนเนี่ยนะครับไม่ได้มีหน้าที่ไป ให้สิทธิ์อะไรประเภทนี้ เดี่ยวๆหรือโดดๆนะครับ ที่ดินของหน่วยงานไหนเนี่ยก็ต้องใช้กฎหมายของหน่วยงานนั้น อย่างเช่นที่ป่าสงวนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คงจะต้องถามป่าสงวนก่อนว่าตรงนี้จะอนุญาตไหม ใช่ไหมครับ ได้ไหม
ถ้าเขาเรียกว่าอย่างเช่นว่าบอกว่าเป็นป่าเสื่อมโทรม
ครับ
ตกลงเขาก็จะกันออก จากป่าสงวนถ้าอย่างนี้ได้
ครับ
เช่นแต่เดิมที่เคยยกให้สปก.ไปดำเนินการเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็ยกมาให้ทางสำนักนายกเพื่อที่จะออกเป็นโฉนดชุมชนอย่างนี้ท่านรัฐมนตรีทำได้ไหมครับ
ปฏิรูป ครับ คือรูปธรรมเป็นอย่างนี้อาจารย์ฮะขณะนี้เนี่ยมีที่ดินที่เสนอเข้ามาเพื่อที่ขอออกโฉนดชุมชนทั้งหมดเนี่ย88 แปลง
88
88 แห่งว่างั้นเถอะนะครับ
โอ้นี่เพิ่งขนาดเพิ่งประกาศนี่มาแล้ว 88
เพิ่งเริ่มฮะ ทางเครือข่ายเนี่ยยื่นเข้ามาตั้งเยอะแยะนะครับ
อ้าวเหรอ
ชาวบ้าน
45 ชุมชน
นี่45จากเครือข่ายนี้โอ้
ครับ มีหลายเครือข่ายที่ยื่นเข้ามา ทีนี้เราก็จำแนกที่ออกมาจะมีทั้งที่สาธารณประโยชน์
อืม
ที่กรมธนารักษ์
อืม
ที่ติดอยู่ในที่อุทยาน
อืม
ที่ติดที่ป่าสงวน วิธีการทำงานของอาจารย์ถามว่าทำได้ไหมเนี่ยวิธีทำก็คือว่า แต่ละที่ดินก็จะมีกฎหมายและมีหน่วยงานนั้นถือที่ดินนั้นอยู่ วิธีทำงานของกรรมการก็คือเมื่อไปดูแล้วโอเคเนี่ยศึกษาสภาพที่ดินแล้วเราก็ส่งเรื่องไปยังหน่วยงานนั้นซึ่งตัวแทนเขามาอยู่ในกรรมการชุดเราด้วย
อืม
ถ้าเขาเห็นเหมาะสมสมควรก็ยกที่ดินนี้ให้
อืม
แล้วก็ไปจัดทำโฉนดชุมชน
อืม
คนก็จะกังวลว่าเอ๊ะแล้วถ้าหน่วยงานไม่ยอมล่ะ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายซึ่งหลังจากนี้ท่านนายกก็จะคุยกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ในกระทรวงที่ถือที่ดินอยู่และจะมีประชุมกับปลัดกระทรวงอธิบดีหัวหน้าส่วน
อืม
ทุกอย่างก็จะเดินไป และเพื่อให้หลักประกันที่นโยบายนี้เดินไประยะหนึ่งเราก็จะออกกฎหมายเป็นพระราชบัญญัติโฉนดชุมชนควบคู่กันไปด้วยเลยครับ
รัฐมนตรีหมายความว่าต่อไปเนี่ยคำว่าโฉนดชุมชนจะออกเป็นพระราชบัญญัติ
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมสิถ้าเป็นระเบียบสำนักนายกนี่มันยังไม่ได้เป็นพรบยังไม่มีกฎหมายรองรับแต่ถ้าเป็นโฉนดชุมชนนี่อาจารย์ว่าดีขึ้นไหมครับถ้าเป็นพรบเลย
ถ้าเป็นกฎหมายก็เป็นหลักประกันที่แน่นอนอยู่แล้วครับที่ดีกว่าแน่นอนเพราะ
โอ้ถ้างั้นต้องถามชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านชอบหรือไม่ชอบถ้าออกเป็นพระราชบัญญัติโฉนดชุมชนเสียเลยเนี่ยชาวบ้านจะว่าไงครับใครชอบ ยกมือเลยได้ไหมครับใครชอบ
ผม
เอาหมดเลยแล้วเนี่ย
สิ่ง
มันดีตรงไหนเอา
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการนั่นคือเป็นกฎหมายที่ประกาศออกมาแน่นอน อันนี้บอกว่ารัฐบาลไหนที่จะเข้ามาแล้วเนี่ยการใช้ที่ดินนะถ้าประกาศออกมาเป็นกฎหมายแล้วนะมันเป็นการกระจายถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม
โอ้
ถึงวันนี้มันบอกเป็นธรรมเพราะอย่างคนรวยคนมีโอกาส เก็บที่ดินไว้ และกฎหมายบ่ได้มีข้อบังคับไว้ว่า ห้ามครอบครองที่ดินเกิน 2,000 ไร่ 500 ไร่100 ไร่ มันบ่ได้ปัดจับกัดในตัวนี้ แต่คนจนเนี่ยมันเข้าที่ดินมาถึง อันนี้ผม
ขอถามคุณหนึ่งนิดหนึ่งทำไมอยากให้เป็นพระราชบัญญัติ
คือผมเกรงว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเปลี่ยนขั้วรัฐบาล หรือว่าอะไรต่อไป อาจจะ ไม่ชอบนโยบายของฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าไม่ได้เป็นกฎหมายไม่ได้เป็นพระราชบัญญัติ
ครับมันจะถูกยกเลิกได้ง่าย
ถ้าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่มาเขายกเลิกประกาศสำนักนายกจบเลย
ครับ ครับจบเลยครับ
เรากลับไปเท้งเต้งเหมือนเก่า
ครับผมต้องไปเริ่มต่อสู้กันใหม่
อ๋อ